ลำดับที่8ผู้ถึงความสำเร็จ พระพุทธภาษิต นิทังคโตอสันตาสีวีตาตันโหอนังกโนอชินดิภวะ สัลลานิอันติโมยังสมุสโย วีตาตันโหอนาดาโน นิรุติปดะโกวิโด อัครานังสนิปาตังชัญญา ปุบบาปรานิจะสเว อันติมะสารีโรมหาปัญโยมหาปุริโสติวุจติ แปลความว่า ผู้ใดถึงความสำเร็จแล้วไม่สะดุ้งปราศจากตัณหาไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวนใจ ตัดลูกศรอันนำไปสู่ภพทั้งหลายได้แล้ว กายอันกระดูกยกขึ้นนี้ของผู้นั้นเป็นกายสุดท้าย หนึ่งเล็บอันติมะกาย ผู้ใดปราศจากตัณหาไม่มีความยึดมั่นถือมั่นฉลาดในบทแห่ง นิรุตติ รู้จักระเบียบแห่งอักษรทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายผู้นั้นแลชื่อ มี สรีระสุดท้าย เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีปัญญามากเป็นมหาบุรุษ อธิบายความ พระอรหัตผลเป็นความสำเร็จสูงสุดของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนานี้ พูดถึงพระอรหัตผลแล้วชื่อว่าถึงความสำเร็จแล้ว ผู้เช่นนั้นเป็นผู้ไม่มีความสะดุ้งตกใจในเรื่องใดๆ ไม่ว่าจะร้ายแรงปานใด เป็นผู้ปราศจากตัณหาไม่มีกิเลสเป็นเครื่องยั่วยวนใจ ตัดลูกศรอันนำไปสู่ภพเสียได้ กล่าวคือตัณหานั่นเอง กายนี้ของผู้นั้นชื่อว่ามีในที่สุด วงเล็บอันติมะ คือเป็นกายสุดท้ายไม่ต้องเวียนว่ายตายอีกต่อไป บุคคลผู้มีลักษณะดังกล่าวมานี้ พระพุทธองค์ตรัสเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามาก เพราะประกอบด้วยปัญญาอันเป็นไปในอรรถธรรมนิรุตติและ ปฏิภาณ และศีลขันธ์เป็นต้นอันยิ่งใหญ่ และตรัสเรียกบุคคลเช่นนั้นว่าเป็นมหาบุรุษ เพราะเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นแล้ว สมจริงดังที่ตรัสแก่พระสารีบุตรว่า สารีบุตรเราเรียกบุคคลผู้นี้ มีจิตหลุดพ้นแล้วว่าเป็นมหาบุรุษ ในทางโลก บางคนอาจถูกสมมติให้เป็นมหาบุรุษเพราะรบเก่งฆ่าคนได้มาก หรือเป็นใหญ่เป็นโตกว่าคนทั้งหลาย ด้วยมีอำนาจทั้งโดยธรรมและอธรรม ต้องมีกิเลสควบคู่กันไปกับอำนาจวาสนานั้น แต่ในทางธรรมพระศาสดาเรียกผู้ชนะตนเอง ผู้ไม่มีกิเลสว่าเป็นมหาบุรุษ เรื่องนี้ทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวันวิหาร ทรงปรารภมารที่มารังควานพระราหุลมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องมาร วันหนึ่งเวลาวิกาลพระเถระเป็นอันมากเข้าไปสู่เชตวันมหาวิหาร ไปถึงที่อยู่ของพระราหุลเถระ แล้วไล่ท่านให้ลุกขึ้น พระราหุลไปนอนที่หน้ามุขพระคันธกุฎีของพระตถาคตเจ้า เวลานั้น พระราหุลได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว แต่ปีอุปสมบทยังไม่ครบพรรษา มารชื่อวสวัตดี ผู้อยู่ในภพวสวัตดี เห็นพระราหุลนอนอยู่ที่นั้น ต้องการเบียดเบียนบีบคั้นพระพุทธเจ้าโดยผ่านทางพระราหุล วงเล็บเปิด เมื่อสมัยพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ล่วงวิสัยของมารทำให้มารเครียดแค้นมากวงเล็บปิด มารคิดว่าการที่เราบีบคั้นพระหน่อน้อยก็เท่ากับบีบคั้นพระสมณะโคดมเหมือนกัน มันจึงเนรมิตภาพเป็นช้างใหญ่เอางวงรัดกระหม่อมพระราหุลแล้วร้องด้วยเสียง ดัง พระศาสดาบรรทมอยู่ในพระคันธกุฎีทรงทราบว่า ช้างนั้นเป็นมารจึงตรัสว่า มาร คนเช่นท่านแม้ตั้งแสนก็ไม่สามารถให้บุตรของเรากลัวได้ เพราะบุตรของเรามีการไม่สะดุ้งเป็นปกติเสียแล้ว มีตัณหาไฟปราศแล้ว มีความเพียรอันยิ่งใหญ่ มีปัญญามาก ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดถึงความสำเร็จแล้วไม่สะดุ้งเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ฝ่ายมารคิดว่า พระสมณโคดมรู้จักเราเสียแล้วดังนี้แล้วอันตรธานไป ข้อสันนิษฐาน มารที่กล่าวถึงในที่นี้ ดังกล่าวโดยธรรมาธิฐานน่าจะได้แก่ความห่วงใยของพระบรมศาสดาที่มีต่อพระราหุลพุทธชิโนรสผู้ซึ่งมานอนอยู่ที่หน้ามุขพระคันธกุฎี คงจะเป็นส่วนแคบๆแห่งหนึ่ง เมื่อข้าพเจ้าไปอินเดียได้มีโอกาสไปชมพระเชตวันวิหาร และพระคันธกุฎีได้เห็นว่า พระคันธกุฎีไม่ได้กว้างขวางใหญ่โตอะไรนักเพียงพอประทับอยู่ได้ พระคันธกุฎีนั้นอยู่หลังธรรมสภา